สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ
ช่อง ที เอ็ม สาม
ที่เราห่างหายกันไปนานมาก ตอนนี้ช่องเราก็เป็น ที เอ็ม สาม ซีซั่นสองแล้วนะคะ ทำช่องมาสี่ปีแล้วนะคะ แต่ว่าขาดทำไปประมาณสองปี <laughs> ทุกคนอ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
จะมารีวิว นี่
ถ้าแลนี่คือ Lucky Box ที่เป็นของบางทัน เป็น Lucky Box จีนนะคะ น่าลุ้นมาก อันนี้เขาบอกว่าลุ้นอะไรไม่รู้ เพราะว่าเป็นภาษาจีนซึ่ง
เราอ่านกันไม่ออก
เราอ่านไม่ออกนะคะ ถึงแม้เราจะเรียนศิลป์จีน แต่เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าไม่มีภาษาอังกฤษเลยอะแล้วก็มีอันนู้นอีกค่ะ เอิร์ธเอาเอามาแต่กล่องไม่ได้เอามาถุงมา
อันนี้ อันนี้เราจะทำเป็นคลิปที่สองนะ จะแยกไปอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นกล่องสุ่มโชคดีห้าบาทที่แบบว่าทุกคนเคยแบบต้องเคยคุ้นเคยใช่ปะ เขาก็จะแบบได้แบบบัตรรางวัลอะไรไม่ว่า เออเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สองกันแต่ คลิปนี้เราจะมาดูกล่องของบังทันกันก่อนเลยค่ะ นี่ อ่ะ เอิร์ธแกะเลย
เดี๋ยวนะ เวลาแกะสิ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราทุกคนเราถ้าช่วงปิดเทอมเนี้ยเราจะพยายามหาของมารีวิวหานู่นหานี่มาเพื่อที่จะทำให้ทุกคนไม่เบื่อแล้วก็ฝากช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ เราคนนี้อยู่ตรงนี้จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เอิร์ธขึ้นด้วย
อ่า
ช่องนี้เราจะแบบเป็นบล็อกเกี่ยวกับส่วนตัวของเรา
นี่
แต่เราก็ยังอยู่ทีมสามนะคะ มา เราจะมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
แกะยาก
มึงแกะดีๆเอ้ย
ก็กองเสีย
เอ้ยเดี๋ยวบอกราคาก่อนไหมว่าเท่าไหร่เราซื้อมาเท่าไหร่เอิร์ธ
ซื้อมาร้อยเก้าสิบเก้าครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ อุ้ย
ไม่ยากอ่ะ
อ่ะวันดูทีไอ้สัส ออกยากมาก
เอาออกแล้วออกแล้ว
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคน
เรายุ่งยากกันยังคลิปนี้
นี่ โอเคเราจะทำไงดี เอางี้ไหมหลับตาไหมแล้วเราก็แบบค่อยๆหลับตาแล้วเราก็หยิบของออกมาหนึ่งอันนะเข้าใจปะแล้วเราก็ปิดต่อหลับตาหลับตาสิมึงหลับตาอ่ะมึงหยิบออกมาเอิร์ธ หยิบออกมาหยิบออกมาหลับตานะ
แต่
อ่ะโอเคดูว่าอันนี้เป็นอะไร
หนึ่งสี่อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะอะไรวะ
เอาไว้ก่อนละกันไม่รู้คืออะไรให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดู
คืออะไร
อ่ะ
ใครรู้ก็คอมเมนต์นะ
ต่อไปพี่จะไอ้นี่นะ เอาอะไรดีอ่ะมันมีกล่องข้างในอีกอันหนึ่งฉันเอาอันนี้กันอุ้ยเฮ้ยเอ็มเห็นเอฟเอฟอันนี้เป็นอุ้ยเขาเรียกว่าอะไรเข็มกัดเหรอ
เฮ้ย
เข็มกัดน่ารักมากเป็นแบบตัวการ์ตูน fan art นะทุกคน
นี่นะทุกคน
น่ารักอะ เนาะ
กล้องไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาคำนวณราคาว่ามันอะคุ้มกับร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเปล่าอ่ะเออจับอีกหลับตาหลับตา ดึงมาดึงมาเลยดึงมาโอเค ได้เป็นอะไรเป็นรูปส่วนอันนี้เป็นตารางเรียนนะคะ จะเป็น D E G เป็นมันเป็นตารางเรียนแล้วก็จะเป็นชิงชีวันจันทร์วันอังคารไปอย่างนี้นะคะเป็นตารางเรียนเนาะ
นี่แล้วก็เป็น
อันนี้เรียกว่าโปสเอ่อ โปสการ์ดปะประมาณโปสการ์ดเพราะว่าข้างหลังแบบสามารถเขียนจดหมายแบบไปหาใครก็ได้อะ
เนี่ยมัน มันมองกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ
มาเออรีวิวให้ทีละใบลูก
อันนี้จะเป็น อาร์ เอ็น อาร์ เอ็ม จิน แล้วก็ชูก้านะครับ
นะฮะ
ส่วนนี้ก็น่าจะ รูปรวม นะครับ
ทุกคนค่ะ
อันนี้จะเป็นจองกุ๊ก แล้วก็เจโฮป แล้วก็จีมินนะครับ
เราแจกดีไหม
แจกเหรอ จะส่งได้ยังไงอะสิ
<laughs> อันนี้อันนี้คือของอันนี้คือของ
อันนี้ครบทุกคนครับ นี่
นี่ข้างหลังก็แบบมีให้เขียนด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ทำไมคลิปเราดูเศร้าจังเลย
เทเดมทุกคนอันนี้คือเป็นเหมือนอารมณ์แบบ ไอ ดี card ปะเป็นการ์ดอะเป็น ไอ ดี card ของบางทันนะคะก็จะมีข้างหลังมีวัน day วันอะไร
นี่นะครับ
ไอ ดี card รวมของวันทันบางทัน
แต่เป็นภาษาจีน
เป็นภาษาจีนก็คือรู้เลยนะคะว่าผลิตที่ไหนนะคะก็เขาบอกว่าอันนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นชื่ออะมันคือมันคือชื่อภาษาจีนของบางทันอะแล้วมันก็เป็นแบบว่าเอ่อเพศแล้วก็เขียนว่าหนานแล้วก็เป็นประเทศเขียนว่าฮันกัวเป็นประเทศจีนนะคะแล้วก็เป็นวันที่ออกมาก็คือเป็นวันเดบิวต์ของบางทันก็เป็นสองพันสิบสามก็ว่าไปว่าซ่าน อ่ะเออเอาอีก ดึงออกมา อุ้ย อันนี้เป็นแบบสมุดปะ
ใช่
สมุดโน้ต น่ารักมากเลยอะดูดูดูลายด้านหน้ามันเป็นแบบ ภาพ
นี่แต่ก็ข้างในไม่มีอะไร
รวม นิตยสารโวกเป็น mini book ข้างในก็เป็นแบบเปล่าๆให้เอิร์ธเอาไว้ไปจดหนังสือนะคะเพราะว่าเอิร์ธมันไม่ค่อย จดอันนี้คือ อันนี้เรียกว่าโบชัวนะคะทุกคนจะมีเป็นเพลงเฮ้ยมันคือภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าอันที่ผ่านๆมานี่เป็นภาษาจีนเนาะ
ใช่
ภาษาจีนเพราะกูอ่านออก แล้วก็เป็นแบบโบชัวมีแบบเพลงอะไรก็ว่าไป
อ่าคลิปนี้มาแบบสุภาพปกติไหม
ปกติคือแบบหลุดมากอะ
เฮ้ย
สองอันสุดท้ายอะโปสเตอร์ได้โปสเตอร์ด้วยทุกคน
ว้า
โปสเตอร์ อ่า
แต่เสียดายมันมีตำหนิเนี่ย
มันเป็นแบบโปสเตอร์พับ
มันมีตำหนิอ่ะแบบเป็นรอยอย่างเงี้ย
อ่ะเอิร์ธ และอย่างสุดท้ายนะคะเป็นแก้ว <laughs> สีชมพูได้ไหม เป็นแก้วลายน่ารักมาก
เป็นลายเดียวกันกับเออ
เข็มกัดปะ
จำไม่ได้ปะ
อ่ะแต่แต่ว่าเราก็
เป็นลายเดียวกันเลยนะ
เราก็ยังไม่รู้นะว่าอีนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อีนี่คืออะไร
ลอง ลองแกะไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนกระต่ายเลย
ลองแกะ เหมือนที่ตั้งรูปอะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณราคากันค่ะว่ามันจะตกประมาณ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม คิดว่า ในบรรดาทั้งหมดที่มีมาอันนี้แพงสุดเพราะเป็นแก้วถ้าอันนี้ น่าจะตกประมาณแบบกี่บาทอะ
อันนี้ก็จะประมาณ ถึงร้อยไหม
พี่ว่าน่าจะประมาณแบบ เกือบร้อยประมาณหรือไม่ก็เกินไปร้อยนิดๆแต่ว่าไม่ไม่แพงมากนะอันนี้เขาเป็นแบบ มันเป็นเซรามิกอะ มันมันก็แพงอยู่นะเซรามิก น่าจะอ่ะถือว่าแบบให้ค่า skin แบบลายก็แบบ ให้ร้อยหนึ่งอะ
ให้ประมาณร้อยหนึ่งอันนี้โปสเตอร์
อ่ะ ไอพวกนี้รวมกันก็ร้อยหนึ่งก็พอถือว่าคุ้มอยู่ เท่าตัวเท่าตัว โปสเตอร์นี่ตกแผ่นละยี่สิบ
แต่เสียดายมันมีตำหนินะ
อืม มันเป็นโปสเตอร์พับอะเนาะ
แล้วก็อันนี้
โบชัว โบชัวอันนี้นี่ถ้าเป็นของแท้ก็จะประมาณร้อยกว่าบาท แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นของ fan-made ก็จะน่าจะประมาณห้าสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบประมาณเนี้ย ส่วนพวกนี้ต้องแบบรวมกันเนาะ อันนี้ต้องแบบจัดเป็นเซตเดียวกันก็ น่าจะเซตละยี่สิบสามสิบอะ ก็ถือว่าวันนี้ก็คุ้มมากหรือเปล่า ก็คุ้มอยู่เนาะ
แต่เราก็ ใช่แต่เราก็ยังไม่รู้อันนี้คืออะไร
เออแต่อันนี้ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยว่ามันคืออะไร เราใช่ที่ตั้งรูปหรือแบบที่ตั้งบัตรที่ตั้งการ์ดอะไรอย่างเงี้ยป่ะทุกคน คอมเมนต์มาเลย โอเคปิดคลิป
ตอนนี้นะครับก็ช่อง ที เอ็ม สาม ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเอาละบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง ที เอ็ม สาม ตรงนี้ตรงนี้ โอเค บ๊ายบายทุกคน
Anime thighs when she opened up so wide, I got a twinkle in my eye. Asian pussy is so tight, I just really wanna pipe. Oh my god, she got them big ass titties, she's only five.